ป้ามีเหตุผลในการนำผักตบชวานะคะ มาเลี้ยงไว้ตรงนี้นำผักตบชวามาจากตรงไหน ป้าก็นำมาจากคลองสาธารณะด้านนู้นนะคะ คลองสาธารณะด้านนู้น ก็จะมีท่อน้ำฝังอยู่ใต้นี้นะคะ ฝังมาฝังมา น้ำก็จะมาผุดตรงนี้ ป้าก็เลยมีโอกาสที่จะเอาผักตบชวามาเลี้ยงตรงนี้มาเลี้ยงเอาไว้เพื่อที่จะทำประโยชน์นะคะนำไปตากแดดทำปุ๋ยก็ได้ แต่ตอนนี้ป้าคิดว่าป้าจะนำเข้าไปห่มต้นกล้วยไว้ก่อนนะคะห่มต้นกล้วยไว้ก่อนทำแบบนี้เลยค่ะ ดึงมาง่ายๆเลยค่ะเนี่ยห่มเอาไว้แบบนี้ค่ะ เพราะว่าต้นกล้วยต้องการความชุ่มชื้นน้ำมาจากผักตบชวาก็เลี้ยงกล้วยได้ด้วย ตอนนี้ยังยังไม่มีเวลาที่จะมาเอาผักตบชวาไปทำอะไร เราก็นำมานี่เลยห่มต้นกล้วยเอาไว้นะคะแล้วก็มีแนวคิดว่าจะนำไปห่มต้นไผ่ด้วยนะ ต้นไผ่ที่ป้าทำทำเมื่อวานนี้ป้าทำนี่นะ เอาฟางมานะคะ เอาฟางมาแล้วก็จะมาทำเป็นห่มเลี้ยงต้นไผ่ไว้ แล้วก็จะนำผักตบชวาเนี่ยค่ะ มาห่มเอาไว้อีกทีหนึ่งห่มไว้ตรงนี้ ให้เขามีความชื้น เวลาเรารดน้ำความชื้นก็จะทำให้ต้นไผ่ของเราได้กินน้ำแล้วก็มีความชุ่มชื้นจะได้ มีแรง ให้ลูกไผ่ให้หน่อไผ่ได้เกิดนะคะนี่ป้าก็จะทำแบบนี้นี่ทำไปเรื่อยๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งป้าก็อยากให้มีความชุ่มชื้นเพราะว่าป้าทำใต้ต้นไผ่ป้าจะทำเป็นเห็ดฟาง เอาฟางมาห่มรอบแล้วป้าก็มารดน้ำพยายามมารดน้ำทุกวันทุกวันทุกวันนะคะป้าก็เลยมีแนวคิดว่าเออผักตบชวาก็ใช้ได้เหมือนกัน เราก็จะไปห่มอีกทีหนึ่งเห็นไหมคะเนี่ยว้าวต้นใหญ่มากนะคะป้าก็จะทำเดี๋ยวป้าจะทำห่มให้จบตรงนี้เลยนี่ดีมากเลยนะคะ แล้วป้าก็จะเดินไปดูซิว่าคลองจะเลี้ยงได้อีกไหมแต่เลี้ยงได้ค่ะแต่ต้องเอาหญ้าออกตรงนี้ออกก่อนเอาหญ้าตรงนี้ออกก่อนเพราะว่าน้ำส่งมาตรงนี้เราก็จะเลี้ยงประมาณตรงนี้ก็พอใช้ได้เยอะเลยนะคะมีประโยชน์ด้วยมีประโยชน์ด้วยเอ่อสำหรับผักตบชวานะคะตรงนี้แห้งๆหน่อยเพราะว่าน้ำยังไม่ค่อยถึงเราต้องลอกลอกคลองตรงนี้หน่อยเพื่อที่เราจะได้เลี้ยงเลี้ยงผักตบชวาได้อีกตรงนู้นงามดีค่ะเพราะใกล้น้ำมากเลยนะก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมป้าลองจนจนจบเนาะก็ป้าก็จะพยายามทำคลิปดีๆแล้วก็ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่ป้าได้ลงมือทำเองแบบนี้นะคะแล้วป้าก็จะทำคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ